กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวซีรีส์ skin set ที่มีมูลค่าแพงที่สุดในเกมณตอนนี้เลยผมมูลค่ารวมมากกว่า 22,000 บาทกับซีรีส์ mythic ของปืน JK12 Phoenix เอาล่ะแล้วก็มาดูกันว่าในส่วนของซีรีส์เซตนี้เนี่ยจะสวยงามแล้วก็น่าใช้งานและ OP ขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย โดยในส่วนของทีมหลักกับผมก็แน่นอนอยู่แล้วผมเป็นปืนของนกฟินิกซ์นกอมตะเพลิงครับผมของปืนลูกซอง JK12 ก็จะเป็นของรางวัลหลักในอีเวนต์ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรสวยนอกจากนั้นเนี่ยตัวปืนนะผมก็ยังมากับลูกเล่นแบบพิเศษด้วยที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยผมซึ่งจะมี2กระบอกที่สามารถใช้งานได้เป็นระบบ Eco ครับผมก็คือ skin camo แบบพิเศษ Eco ตอนนี้ก็จะมีของตัวปืนใหม่และก็อีกหนึ่งกระบอกเนี่ยเป็นของคลิกซิกลายมังกรน้ำแข็งนั่นเองครับผมก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพี่ลิงจะมีการพูดถึงในคลิปนี้ด้วยเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอดูนะว่าจะแตกต่างกันขนาดไหนตอน gameplay ถัดมากับไอเทมอื่นๆเนื่องด้วยเป็นกระดาน mythic อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมน่าสนใจหลายชิ้นมากๆเลย โดยตัวอย่างเช่นตัวละครนะผมก็จะเป็นตัวละครอาร์เทอรี่ ใน skin look สไตล์แบบยุทธภพแฟนตาซีผมนี้ใครที่ดูพวกอนิเมะกำลังภายในจีนมาครับผมอย่างเช่นถังซานอะไรพวกนี้ผมบอกเลยว่าโคตรชอบแน่นอนสำหรับตัวละครในซีรีส์ยุทธภพแบบนี้นะนี่บอกเลยโคตรน่าเก็บแต่ที่สำคัญเป็น อาร์เทอรี่ด้วยคือแบบน่ารักมาก ถัดมาผมของ rare Legend Stim Shot ครับผมตัวจิ้มแล้วก็จะทำให้วิ่งเร็ว ก็ถือว่าน่าสนใจเดี๋ยวมี gameplay ด้วยเหมือนกันนะว่าแอนิเมชันของตัวจิ้มเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ในส่วน skin เสริมครับผมถือว่าสวยงามไม่แพ้กันกับ skin epic ของปืน M4 ครับผมที่จะมีลายเหมือนกับว่าขนนกฟินิกซ์เพลิงประดับอยู่ที่ตัวปืน มีดครับผม knife อาจจะดูเป็น knife ธรรมดาแต่ knife นี้นี่บอกเลยว่ามีการเปลี่ยนลวดลายใหม่ด้วยครับผมโมเดลแตกต่างจากปกติมากๆนะเป็น knife ติดสปริง ของอื่นเนื้อผมบุ๊กของทองอย่างเช่นตัวชามตุ้งติ้งทอง calling card ผมประจำซีรีส์ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามไม่แพ้กันเลยเฮลิคอปเตอร์ในโหมด Battle Royale โดดร่มโหมด BR แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นในส่วนของตัว emote ท่าใหม่ประจำในซีรีส์นี้ เอาล่ะเราก็มาเปิดกันดีกว่าผมเริ่มต้นเพียงแค่ 30 CP เท่านั้นนะผมครั้งแรกของเราผมมาเป็นของ Legend เลยเอาอะของทองออกเลยแบบนี้มีโอกาสได้สูงนะเนี่ย ครั้งที่2ครับผม 60 CP มาเป็นเฮลิคอปเตอร์ BR ครั้งที่3ครับผม 100 CP ด้วยกันมาเป็นโอ้โหตัวโดดร่มของ BR มาติดเลย ครั้งที่4ครับผม 250 CP มาเป็น emote แล้วก็ครั้งที่ 5 ของเราผมครึ่งทางแล้ว 500 CP ผมมาเป็นของ Legend สังเกตว่าของ Legend ค่อนข้างที่จะออกง่ายอยู่นะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้พวกแบบถึงแม้ว่าจะดวงเกลือเปิดเนี่ยยังไงพี่ลิงก็ยังคงแนะนำว่ากระดานพวกเนี้ยที่เป็น mythic เนี่ยยังไงของมันดีเยอะหลายชิ้นยังไงมีโอกาสได้ของดีติดไม้ติดมือแน่นอนนะผมก็ถ้าจะเปิดก็วัดดวงกันเลยผมนะดวงใครตรงวันนะแต่ละคนเพราะอย่างที่บอกไปว่าถ้าคนดวงดีเปิด 2-3 ครั้งหรือครั้งเดียวก็ออกแล้วผมแต่ดวงเกลือก็อาจจะเหมากระดานได้นั่นเองนะก็มาเป็นชิ้นที่ 6 มีดนะ ชิ้นที่น่าจะประมาณ 7 นะ 1,200 CP ครับผมของทองแล้ว ชิ้นที่ 8 ปืนแน่เลย M4 ชัวร์เลยเอาไม่ใช่ครับผมมาเป็นตัวละครก่อนนะผมอาร์เทอรี่ผมก็ อันนี้ก็เปิดให้รู้ว่าโอกาสในการออกครับผมมันไม่ได้ตายตัวนะ มันอยู่ที่ดวงครับผมคนดวงดีเนี่ยมันก็ออกเร็วถ้าคนดวงไม่ดีมันก็ออกช้าแต่ผมบอกเลยว่าโมเดลปั้นสวยมาก ครั้งที่ 9 ครับผม M4 ชัวร์ทรงนี้ ปุ๊บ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 นั่นไงชัดเจนเลย M4 ได้แต่ว่า M4 อันนี้ก็สวยนะลายสวยมากเลยผมนี่ แล้วก็กดครั้งสุดท้ายครั้งที่ 10 4,200 CP ด้วยกันนะผมก็มาแล้วผมอย่างนี้กับ skin ที่เรียกว่าตอนนี้เห็นใช้กันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองนะผมในเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นแบบโหมด public กับปืน JK12 ผมที่มาพร้อมกับของแต่งใหม่ประจำซีซั่นนี้กระสุนไฟโลกันมังกร โคตรโกง2นัดตายแทบทุกระยะเลยผมก็เป็นปืนที่แบบเล่น public ยังไงก็จะเจอ JK12 แบบเต็มเซิร์ฟเลยนะสรุปสำหรับเพื่อนๆคนไหนผมที่ดวงเกลือเปิดครบทั้งหมด 10 ช่อง จะต้องใช้ CP เหมากระดานนี้ทั้งหมด 11,940 CP ผมในการปลดล็อกตัวปืน และก็ด้วยตัวปืนนะผมสามารถอัปเกรดได้แน่นอนว่าตอนนี้ตัวเกมเขาก็จะมีอีเวนต์นะผมอัปเกรดต่างๆให้เพื่อนๆได้เลือกสรรอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำที่ดีผมก็จะมีอีเวนต์หอแดงนะ โดยสำหรับหอแดงตัวนี้เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีการซื้อที่เป็นการ collab กับตัว skin mythic อยู่แล้วผมให้เลือกของรางวัลใหญ่ผมเป็น 1,300 mythic แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆโอกาสในการเปิดเนี่ยมันจะถูกกว่าเปิดผ่านตัวปืนที่เป็นหน้าของตัวปืนโดยตรงนะก็แนะนำเป็นทางเลือกทางหนึ่งสำหรับคนที่สนใจในการหาบัตรอัปเกรดตัวปืน ถัดมากับวิธี2ครับผมกับ Event Limited Time Offer ก็จะขายเป็นกล่องสุ่มครับผมกล่องหนึ่งเนี่ยราคา 10.99 US เมื่อเปิดมาแล้วผมจะมีโอกาสสุ่มได้บัตร 4 แบบก็คือ 150 250 300 แล้วก็ 375 อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมาวัดดวงครับผมราคาก็ถือว่าย่อมเยานะไม่แพงจนเกินไปผมได้ตั้ง 150 ใบเป็นขั้นต่ำก็ถือว่าสูงมากเลยถ้าเกิดเทียบกับการเปิดในราคาปกติแต่ถ้าเกิดแจ็คพอตเนี่ยได้ 375 เนี่ยคือบอกเลยว่าโคตรคุ้ม โดยตัวปืนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 ระดับครับผมที่ระดับ 1 จะได้ในส่วนของตัวไอเทมของแต่งครับผมปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวปืนรวมถึง scope และก็โบนัสพิเศษ เลเวล2ครับผมเพิ่มเอฟเฟกต์เมื่อทำการ kill ศัตรูได้ผมเอฟเฟกต์พื้นฐานในการฆ่าจะค่อยๆเก็บ stack เพิ่มขึ้น ได้ในส่วนของตัวโบนัสเป็นชามตุ้งติ้ง legend อีกอันหนึ่ง เลเวลที่3ครับผมเพิ่ม scope อีกรูปแบบหนึ่งเป็น scope size ที่ 2 แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวโบนัสต่างๆ อย่างเช่น kill feed แล้วก็โปรไฟล์กรอบรูปเมื่อฆ่าศัตรูได้ผม เลเวล4เพิ่มเอฟเฟกต์ครับผมในส่วนของปากกระบอกลูกกระสุนปืนนะผมให้มันแบบมีประกายไฟมากขึ้น แล้วก็โบนัสเป็น tag kill feed เหมือนกัน เลเวลที่ 5 ผมเป็น scope ขั้นสุดท้าย เลเวลสูงที่สุดที่การมองเห็นจะดีที่สุด แล้วก็เพิ่มในส่วนของโบนัสอีเวนต์แชร์ปืนให้เพื่อน โปรไฟล์รูปเพื่อนๆ MVP โปรไฟล์ผมซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ต้องใช้บัตรอัปเกรดอยู่ที่ 1,975 บาทผมถึงจะสามารถขึ้นจากเลเวล1ถึงเลเวล5ได้ผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงเลย ราคานี้บอกว่า สูงนิดนึงแต่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะเพราะว่าปลดทีนึงโคตรสวยแล้วก็มีแต่คนเดินตามแน่นอนชัวร์ๆ 100% และเพื่อนๆคนไหนที่อัพปืนเลเวลเต็มแล้วผมอย่าลืมเข้าไปกดรับรางวัลของแถมกันด้วยผมอาจจะมีของแถมเพิ่มขึ้นมาอีก 2 อย่าง รีวิว gameplay เริ่มจากโมเดลดีกว่าผมบอกเลยว่าท่าถือนี่คือแบบโอ้โหอย่างเป๊ะผมโคตรสวยโมเดลน้องอาร์เทอรี่นี่ต้องยอมรับเลยว่าปั้นสวยมากครับผมโดยเฉพาะ นั่นแหละครับผมใหญ่มาก เพราะฉะนั้นบอกเลยตัวนี้ยังไงก็น่าเก็บจริงๆครับผมถึงแม้ว่าอาจจะดวงเกลือนะแต่ถ้าอย่างน้อยๆพี่ลิงว่าเก็บตัวละครสักนิดก็จะแจ่มมากแต่ถ้าได้ปืนด้วยนี่ก็ ใช้คู่กับน้องนี่คือบอกเลยว่าสวยจัด แล้วก็โมเดลตัวปืน JK12 ครับผมลักษณะของแอนิเมชันเนี่ยจะเป็นให้อารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับนกฟินิกซ์อยู่ในกรงขังนะแล้วก็ระเบิดตัวเองออกมาจากกรงขังครับผมเพื่อเป็นอิสระแล้วก็ระเบิดมากลายเป็นตัวปืน ถัดมาในส่วนของ gameplay ผมพี่ลิงก็จะรีวิว scope ที่อัพของแต่งแบบ full สุดแล้วทุกอย่างเลเวลเต็ม max ให้ดูผมก็เริ่มอย่างแรกเลยกับท่า showcase ผมเป็นการดึงปืนขึ้นมาดู ถ้าดึงปืนนี้เนี่ยสีมันก็จะเปลี่ยนตามที่เราทำการเก็บ stack kill ด้วยนะยิ่ง kill เยอะท่ามันจะยิ่งสวยงามมากขึ้นนั่นเองครับผม ตามด้วยเวลาแบบถึงขั้นสูงสุดมันก็จะแบบกระพือปีกคล้ายๆกับปืนคลิกซิกเลย แต่ว่าจะเป็นคนละธาตุกันนะผมและอันนี้น่าสนใจก็คือในอนาคตไม่รู้พี่ลิงคิดเองหรือเปล่าว่ามันจะเป็นปืนรวม4ราชันนะ4ทิศใช่ไหมก็จะมีมังกรนกฟินิกซ์เต่าแล้วก็เสือตอนนี้มา2แล้วก็คือนกฟินิกซ์กับมังกรเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ย ปืน mythic พิเศษเนี่ยที่เป็นลายแบบพวกสัตว์ราศีพิเศษพวกนี้เนี่ยก็จะมาอีก2ตัวตามที่พี่ลิงคิดหรือเปล่าต้องไปลุ้นกันอีกทีแต่บอกว่ามีโอกาสมาค่อนข้างที่จะสูงเลยล่ะสไตล์นี้นะ ในเรื่องของ scope เป้าครับผมอันนี้คือไม่ต้องพูดเยอะ เป้าเนี่ยคือแบบ โกงจัด <laughs> คือใครที่แนะนำเลยว่าชอบลูกซอง JK ครับผมยังไงแบบ skin นี้ก็ต้องมีอ่ะคือของมันดีของมันแบบ โคตรโกงเลยผมเป้านี้ ถ้าเทียบกับ JK ปกตินี่คือแบบว่า work จัด ถัดมาผมกับการเก็บ stack เมื่อเราทำการฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆผมสรุปครั้งแรกเนี่ยก็ถ้าแอนิเมชันนะผมที่จะเริ่มอัปเกรดก็คือจะเปลี่ยนทุก2 kill 4 kill แล้วก็6 kill ตามลำดับ พอ kill ศัตรูครบจำนวนเนี่ยปืนมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว phase 2ปืนจะเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆผม ถัดมาปุ๊บ kill อีกเก็บ stack อีกสังเกตว่าพอคราวนี้เราเริ่มเก็บ kill ครบ4 stack ตัวปืนเนี่ยตัว Phoenix ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะค่อยๆแบบกระพือปีกกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ปืนจะร้อนแรงมากขึ้น ตามด้วย6 kill ปุ๊บเนี่ยสังเกตว่า Phoenix ตรงกลางเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนกับมีกรงขังระเบิดเพิ่มเติมขึ้นมาบวกกับตัวปืนเนี่ยที่จะกลายเป็นแบบสีแดงเพลิง 100% เลยนั่นเอง แล้วก็สังเกตว่าตรงเป้าซูมเนี่ยมันจะมีแบบ ให้อารมณ์แบบ mechanic แบบที่มันเปลี่ยนไปจากปกติด้วยนะก็คือเวลาติดไฟเนี่ยเป้ามันจะขยายแบบปึ๊กปึ๊กจึ๊กจึ๊กอะถ้าสังเกตดีๆผมถือว่าเป็นลูกเล่นใหม่ที่เขามีการใส่เพิ่มขึ้นเข้ามาเลยนะใน mythic เพราะกระบอกอื่นไม่น่ามีนะน่าจะมีกระบอกนี้เป็นกระบอกแรกๆเลย ความแรงก็ไม่ต้องพูดถึงครับผม2นัด แบบไม่เล็งยิงทุกระยะเนี่ยโอกาสตายสูงมากๆเลยนะ ถัดมาผมกับระบบ mechanic ใหม่ผมที่เพิ่มเติมขึ้นเข้ามาในซีซั่นนี้กับ mechanic Camo Mystic Echo ครับผม อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะผมมี skin คลิกซิกอัปเกรดเลเวล5แล้วกับ JK12 Phoenix นี้ที่เป็นเลเวล5เนี่ยสามารถกดรับ skin camo พิเศษไปได้เลยนะโดยลาย camo ที่เปลี่ยนไปผมอาจจะเพิ่มในส่วนของตัวเกล็ดน้ำแข็งครับผมหรือเพลิงไฟเย็นเข้ามาที่ตัวปืนนะผมจะมีแบบอารมณ์สีฟ้าแล้วก็สีม่วงๆตัวกับตัวปืนที่มากขึ้น โดยในโมเดลที่เปลี่ยนแปลงของ gameplay ผมก็สังเกตว่าตัวปืนเนี่ยคือความสวยงามก็จะดูเป็นสีโทนที่มีมากขึ้นกว่าเดิมรวมถึงเวลายิงเอฟเฟกต์มันก็จะมีแอบแบบสีฟ้าๆสีม่วงๆเป็นสะเก็ดขึ้นมานี่ก็หรือว่า โอ้โหบอกเลยว่าเวลาใส่ camo นี้แล้วเนี่ยมันสวยก็ปกติมากเลยนะไอ้ก็เปรียบเทียบได้ชัดเจนเลยว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะซึ่งแนะนำว่าถ้าจะให้สุดก็ปลด camo นี้ให้ได้ด้วยนะผมบอกเลยว่าโคตรแจ่ม ในส่วนของไอเทมที่เหลืออื่นๆในกระดานนี้ที่น่าสนใจยกตัวอย่างเช่นกับมีด epic ครับผมตัวใหม่ ที่จะมีแบบลายตัดเว้าโค้งที่สวยงาม ซึ่ง ก็ถือว่าโอเคเลยผมโมเดล แตกต่างจากมีดปกติครับผมนี้ความสวยงามมากขึ้นนะ แต่ระยะการโจมตีนี้ก็ยังคงเป็นมีดทั่วไปนะ ชิ้นถัดมากับไอเทมอุปกรณ์ยุทธวิธีผม Steam Shot ระดับ Legendary โดยตัวอุปกรณ์นะผมก็จะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ ก็สังเกตว่าตัว Stim จากที่เป็นเข็มโง่ๆผมจะกลายเป็นเข็มสีแดงเพลิง เวลาฉีดเข้าไปเนี่ยเอฟเฟกต์ขอบจอของเพื่อนๆนะผมก็จะมีสีแดงเพลิงขึ้นมา ผมบวกกับมีขนนกฟินิกซ์ปลิวอยู่รอบๆขอบของตัวละครฉีดไปแล้วอาจจะวิ่งเร็วขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นๆ ในส่วนแนวทางการบิวของแต่งของตัวปืนนะผมจริงบอกว่าตัวปืนเนี่ยมันบิวได้หลายสายมากเลยผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบิวที่เป็นแบบสไตล์ standard ที่พี่ลิงแนะนำผมก็จะเป็นบิวตัวนี้เลยค่อนข้างที่จะเล่นง่าย และก็ยิงง่ายสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่สายยิงแบบไม่ซูม scope ปากกระบอกปืนนะผมเป็นมูเดอร์ลำกล้อง MAP perk Speed Kill เลเซอร์ MAP แล้วก็ตามด้วยลูกกระสุนแบบใหม่ผมลูกกระสุนไฟ stat ก็จะเป็นผลบวกที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ปืนนี้การมาของกระสุนไฟเนี่ยมันทำให้แบบ damage มัน overpower แบบโคตรๆเลยผม ในส่วนของ gameplay การใช้งานนี่ก็คงไม่ต้องพูดเยอะว่า JK นี่เปลี่ยนเซิร์ฟ ไปไหนก็เจอแต่ JK ทั้งนั้นเลยช่วงนี้ผมด้วยการมาของกระสุนไฟโรกันที่แบบโอ้โห damage มันเวอร์มากนะ และที่สำคัญปืนเล่นง่ายด้วย คือแบบซูม scope ยิงก็ได้ หรือไม่ซูม scope ยิงก็ได้ damage นี่คือแรงจนแบบแทบจะร้องขอชีวิตเลยผม ดีนะที่ตอนนี้ในการแข่ง World ล่าสุดเขายังแบนอยู่ไม่ให้ใช้ผมถ้าเกิดว่าใช้นะ โอ้โห ถ้าไม่ปลดแบนนะบอกเลยว่าเห็นทุกทีมใช้แน่นอนนะผมกับปืนของดีขนาดนี้กับในส่วนของ skin ที่แบบเวอร์วังอลังการสุดๆ แล้วก็ราคาแพงที่สุดในเกมด้วยนะ ตอนนี้ผมเป็นซีรีส์เซ็ตนะที่นับจากการอัปเกรดของตัวปืนปลดล็อก แล้วก็รวม camo ด้วยผมที่เราจำเป็นจะต้องปลดในส่วนของ skin คลิกซิกมังกรน้ำแข็งด้วยถึงจะปลด camo พิเศษตัวนี้ได้นั่นเอง แต่เอาจริงๆเนี่ยแค่ปลดล็อกข้างต้นของตัวปืนมาใช้งานนะผมไม่ต้องตีบวกอะไรมากเนี่ยบวกสัก ขึ้นเลเวล3ได้เนี่ยให้ปลด skin Iron Sight ที่เป็นขั้น 2 ได้เนี่ยเพื่อนๆก็แทบจะบอกเลยว่าโคตร OP แล้วผมในเรื่องของการมองเห็นไม่ว่าจะเป็นการซูมที่มองระยะไกลๆเนี่ยซูมง่ายมาก หรือจะไม่ซูมก็ได้นะยิงแบบ side scope ไปแบบปกติไปเลยผมแค่นี้ก็ถือว่า น่าลิ้มลองจริง เป็น skin ที่แบบใครเล่นสาย ลูกซองเนี่ยยังไง
Keep on them.
ก็ควรจะเป็นเจ้าของนะ
Winning this one.
เพราะว่าเป็น meta ตัวตึงของ patch นี้ เลย
We've taken the lead.
ในส่วนของความคุ้มค่าในการเปิดกระดานนะผมก็มีของหลายอย่างที่น่าสนใจอย่างที่วิ่งบอกไปข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นตัว Stim Shot Legend หรือในส่วนของตัวมีดนะผมก็สวยอยู่ ถึงแม้ว่าเราอาจจะเปิดไม่ได้ตัวปืนแต่อย่างน้อยพี่ลิงว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้ของติดไม้ติดมือโดยเฉพาะตัวละครนะผมอาร์เทอรี่ในเซตใหม่ที่แบบสวยจัดเลย และก่อนจากกันไปเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับซีรีส์นี้บวกกับ camo ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาผมเป็นซีรีส์เซตก็สามารถคอมเมนต์บอกลิงก์กันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนอะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ
We've taken the lead. Sentry gun ready for deployment. Friendly Shock RC is coming. We've taken the lead. Friendly Shock RC is ready. Objective almost complete. Keep it up.
Enemy down.
Taking the lead.
Reloading! Targets in sight!
UAV online.
Tango down! Changing mag!
Friendly Shock RC is ready.
Reloading! Cover me! Tango down!
Sentry gun ready to deploy.
Changing mag!
Sentry gun deployed. Hunter killer drone deployed. Friendly Shock RC is coming. Taking the lead. Friendly Shock RC is ready. Hunter killer drone on standby.
Changing mag.